หลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณการซื้อขายรายสัปดาห์ของ Terra Classic ได้พุ่งสูงขึ้นเกินระดับ 2.27 ล้านล้านเหรียญบน Binance เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยสิ่งนี้ได้ทำให้เกิดความคาดหวังต่อการพุ่งขึ้นของราคา LUNC ที่ระดับราคา 0.0005 ดอลลาร์ในสัปดาห์หน้า โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางมูลนิธิ Terra Luna Classic ได้ทำการออกมาเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่าปริมาณการซื้อขายของ LUNC ได้พุ่งขึ้นแตะระดับ 2.27 ล้านล้านโทเค็นบน Binance เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยโพสต์ล่าสุดบน X ของพวกเขาได้ประกาศว่า 50% ของค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่เกิดขึ้น จะถูกนำไปใช้ในการซื้อคืนและทำการเผา LUNC ทิ้ง โดยประกาศนี้ได้ทำให้เหล่าบรรดานักลงทุนมีความหวังมากยิ่งขึ้นว่าราคาอาจพุ่งสูงขึ้นในอนาคต เนื่องจากอุปทานของโทเค็นที่ลดลงมักส่งผลดีต่อราคา นอกจากนี้เอง Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยังเตรียมจัดงาน Burn Event ครั้งต่อไปในอีก 12 วันข้างหน้าอีกด้วย ตามรายงานได้ระบุว่าในอดีตการ Burn Event ในลักษณะเดียวกันนี้ได้ทำให้ราคาของ LUNC พุ่งสูงขึ้น และเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเมื่อเทียบกับความคาดหวังของตลาดที่พุ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกันชุมชน Terra Classic ก็ได้ก้าวหน้าไปในด้านของการกำกับดูแลโดยข้อเสนอการโอนการเข้าถึงแดชบอร์ดของ CoinMarketCap ไปยัง Allnode ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบชั้นนำได้รับการอนุมัติเมื่อไม่นานมานี้ โดยการดำเนินการครั้งต่อไปมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มความโปร่งใส และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้ลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นไปด้วย โดยความพยายามเชิงรุกของทางชุมชน Terra Luna Classic รวมถึงการเผาโทเค็นและการอัปเดตการกำกับดูแลทำให้มีความหวังมากขึ้นสำหรับการพุ่งขึ้นของราคา นอกจากนี้เองการเผาโทเค็นของ Binance ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเตรียมที่จะทำการกำจัดโทเค็นจำนวนมากออกจากอุปทานหมุนเวียน ซึ่งอาจส่งผลให้มูลค่าของสินทรัพย์พุ่งสูงขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และในปัจจุบันในตอนนี้เองราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 110 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว ก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป 2.07% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว MACD หรือตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line และยังคงยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยศูนย์โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้เล็กน้อยซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายได้ในระยะสั้น โดยเรายังคงมองเห็นระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมาที่โซนระดับราคาของฟิโบนัชชีที่ 951 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งและระดับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่โซนระดับราคา 130 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว ก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์